สวัสดีครับ เบิร์ดนะครับ ที่ปรึกษาทางด้านการตลาดออนไลน์นะครับ ออกอากาศจากพิกัด ถนนข้าวหลามบางแสน ชลบุรีนะครับ ส่งไปยัง ทุกท่านนะครับที่รับชมได้ ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ วันนี้ก็ ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ได้เวลานะครับ กำลัง ได้สมาธินะครับไม่มีเสียงรบกวนเนื่องจาก ได้เวลานะครับเคอร์ฟิวแล้ว ก็ถนนทุกสายนะครับก็ไม่มีรถวิ่งนะครับทำให้ เงียบสงบดีนะครับ ทำอะไรต้องมีสมาธินะครับถึงจะทำได้ดีนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับมีเรื่องราวดีๆก็อยากจะมาแนะนำ นะครับให้ทุกท่านนะครับ สนใจนะครับในเรื่องของการทำ ออนไลน์นะครับที่จะ เอาไปประยุกต์นะครับในเรื่องของธุรกิจตัวเองนะครับเพราะว่าเรามีสถาบัน สอนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์คือสถานที่ตั้งบริษัทอยู่ที่ มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทมี มีตัวตนมีหลักแหล่งนะครับมีที่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้นะครับว่าเป็น สถาบันอะไรนะครับ หลอกลวงหรือเปล่านะครับอยู่ดีๆก็มาสอนออนไลน์สอนฟรีเรียนฟรี ก็ ทุกท่านนะครับที่ ที่สงสัยหรือว่าที่ ไม่มั่นใจนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบ หรือว่า เช็คข้อมูลได้นะครับว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับเพราะว่า บริษัทก็เปิดทำการมา สิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วก็มี การทำงานที่ครบวงจรนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์เพราะฉะนั้นทุกท่าน มั่นใจได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจอีกนะครับว่า มันคืออะไรนะครับก็เบื้องต้นนะครับท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบ ใน Google ได้อยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไร นะครับแล้วก็ที่ไปที่มา อย่างที่ว่านะครับ ท่านก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งท่านก็สามารถที่จะ ตรวจเช็คได้นะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็ สถาบันของเรานะครับตอนนี้กำลังฮอต มากๆนะครับล่าสุดก็เพิ่งที่ประชุมออนไลน์นะครับผ่าน Facebook Group ไปกับทางทีมงานนะครับเนื่องจาก ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรายการหรือว่า แผนที่ต้องประชุมนะครับหลากหลายมากนะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วก็จะรู้ระบบนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเรามี DNW Platform นะครับที่ใช้ ในการทำการตลาดเป็น เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหลักนะครับที่ทุกท่านทุกคนที่ ใช้งานในเรื่องของแพลตฟอร์มของสถาบันนะครับก็ที่จะก็เข้าไปใช้ในระบบได้นะครับ เราให้ ท่านใช้ได้ตั้งแต่ ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปนะครับ เอ่อเอาข้อมูลเอาลิงก์ต่างๆในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับส่งให้ เพื่อนญาติพี่น้องนะครับที่เขาสนใจในเรื่องของออนไลน์นะครับท่านอาจจะยังไม่สนใจนะครับแต่ถ้ารู้จักญาติพี่น้องหรือเพื่อน นะครับที่เขาสนใจในเรื่องของออนไลน์อยู่ท่านก็สามารถที่จะ เอาตัวนี้ไปบอกต่อได้นะครับตัว DNW Platform เขามีอะไรบ้างครับในนั้น ท่านรู้ไหมครับ แน่นอนนะครับหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เบื้องต้นนะครับก็จะ บอกว่า DNW Platform นะครับเบื้องต้นเราก็จะมี sales page นะครับ sales page ก็คือเป็นหน้าเป็น หน้าเว็บไซต์ที่มีข้อมูลและก็ มีชื่อเรามีข้อมูลการติดต่อต่างๆนะครับส่งไปให้ผู้ที่สนใจนะครับในเรื่องของ การทำงานออนไลน์นะครับได้กรอกข้อมูลเข้ามาเพื่อที่จะต้องการเรียนในเรื่องของระบบออนไลน์นะครับเราสามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ เรามี sales page แล้วก็มี เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์พวก ทีมพวกหน้าตารูปแบบต่างๆเราสาสามารถที่จะออกแบบได้ดังที่เราต้องการนะครับเราอาจจะชอบโทนสีแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปตกแต่งได้นะครับเรามีเว็บไซต์ให้แล้วก็ มีตัว e-commerce นะครับ e-commerce e-commerce ก็คือนะครับมีสินค้าหลากหลายนะครับในการทำธุรกิจนะครับเราจะเอา อะไรไปขายก็ได้หรือ ในระบบนั้นก็มีสินค้าอยู่แล้วนะครับให้เราเลือกขายเพราะฉะนั้นเป็นการ ง่ายทีเดียวนะครับที่จะ ทำการตลาดออนไลน์ แล้วก็ ในนั้นก็จะมีในเรื่องของการ เรียนรู้ วิดีโอต่างๆรวมถึงรูปภาพนะครับที่ทางสถาบันเขาทำไว้ให้เราเข้าไปใช้งานนะครับ เรามีข้อมูลไว้ให้ทุกท่านครบ นะครับโดยการออกแบบ โปรแกรมเมอร์นะครับในเรื่องของการทำตัว DNW Platform นี้นะครับได้รับจาก ทางทีมของ หนึ่งในห้าของประเทศนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับรับหน้าที่ออกแบบนะครับในเรื่องของ DNW Platform เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ ไว้ใจได้ในเรื่องของ รูปแบบหน้าตานะครับในการเอาไปใช้งานนะครับเพราะฉะนั้น ท่านในเร็วๆนี้นะครับถ้าท่านยังไม่ เปิดใจรับฟังนะครับท่านก็ จะ เห็นนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ก่อนท่าน ทำก่อนนะครับรับรองว่า มีอะไรดีๆได้ ตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะ ให้ทุกท่านนะครับที่มองหางานอยู่ณตอนนี้นะครับ รีบเข้ามาเรียนรู้นะครับเพราะว่าเราเปิด Open นะครับเปิด เปิดฟรีใครก็ได้สามารถที่จะเข้ามาเรียนมาเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสรีบไขว่คว้านะครับเพราะว่า อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับถ้าเรามีงานหรือว่า มีอาชีพเสริมไว้ ครับ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยังมีงาน งานหนึ่งที่ช่วยเราให้มีรายได้ตอบแทนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่ ออกมาต่างๆมากมายในเรื่องของการปิดกิจการนะครับหรือการเลิกจ้างงานต่างๆนะครับท่านที่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับก็ ก็ดีนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาล่ะครับ ท่านจะรับ ภาระหน้าที่ไหวไหมที่ท่านกำลังแบกอยู่นะครับอยู่ข้างหลังที่คอย เรารับหน้าที่หลักในการ หาเงินมาช่วยครอบครัวนะครับถ้าเกิด อะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า อะไรครับเพราะว่า บาง ครั้ง เราไปทำงานนะครับที่ได้ยินข่าวมาก็คือ อยู่ดีๆเขาก็มาประกาศปิดกิจการ โดยที่พนักงานหรือ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต่างๆไม่เคยรับรู้เรื่องราวมาก่อนนะครับอยู่ดีๆก็ประกาศปิดกิจการ ปิดกิจการไปนะครับทำให้ทุกคนที่เป็นพนักงานนะครับ ก็ เกิดการตกงานอย่างทันทีทันใดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้ดีแน่นอนนะครับ หาอะไรก็ได้นะครับทำเสริมไว้แต่ถ้าเป็นงานออนไลน์นะครับ จะยิ่งดีนะครับดีที่สุดณช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่ ท่านที่ว่างหรือตกงานอยู่นะครับ ก็เชิญชวนเข้ามาเรียนรู้นะครับเรามีสอนวัน เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เรียนรู้ สำหรับท่านที่อาจจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ มาเรียนมาเรียนรู้ สองวันนะครับเรียนรู้สองวันเสาร์อาทิตย์ส่วนท่านที่ ไม่ค่อยมีพื้นฐานในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปเรียนได้ในวันธรรมดาสามวันนะครับ ก็สามารถที่จะรีรันหรือดูย้อนหลัง กี่ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจก็สามารถที่จะหยุด หรือหยุดหยุดวิดีโอนะครับดูกลับไปกลับมาได้นะครับเพราะว่า อาจจะ ไม่เข้าใจในครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวดีๆก็จะมาบอกให้ทุกท่านนะครับ ก็ เข้าไปเรียนรู้นะครับเข้าไปเรียนรู้เพราะว่า อะไรครับเพราะว่าทุกวันนี้การทำงานในชีวิตประจำวันต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรานะครับ ใช้เทคโนโลยีหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถืออยู่แล้ว แต่ถ้าเราเอางานนะครับประยุกต์ เข้ามาใช้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันมีรายได้ตอบแทนกลับมามันก็จะคุ้มค่าและก็ดีกว่ามากมายนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับเรามีสอนนะครับอย่าลืม เราจะมีหมุนเวียนกันไปแต่ท่านที่จะเข้าไปเรียนนะครับต้องติดต่อขอ User นะครับขอ User เพื่อที่จะกรอกเข้าเข้าร่วมกลุ่ม นะครับเข้าร่วมกลุ่มของ การเรียนของ Facebook นะครับเพราะว่าเราสอน สถาบันเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่ที่มีนบุรีแต่สามารถที่จะออกอากาศผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผ่าน Facebook กลุ่มนะครับ ออกไปทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดนะครับหรือทั่วโลก ท่านก็สามารถที่จะ เปิดดูได้นะครับเปิดดูแล้วก็เรียนไปกับเรา ด้วยเพราะฉะนั้นไม่สำคัญว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำธุรกิจร่วมไปกับเราได้นะครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับทุกท่านที่ว่างงานอยู่หรือว่าสนใจในเรื่องของการทำ ออนไลน์นะครับเรามีสอน ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับขั้นต้นเลยอย่างเช่น การสร้างเพจ นะครับการสร้างเพจต้องไป สร้างตรงไหนนะครับติดตั้งอย่างไรนะครับติดตั้งแล้วก็ วิธีการ ตั้งชื่อในเรื่องของการสร้างเพจเราจะตั้งชื่อยังไงนะครับให้ดึงดูดดึงดูดดึงดึงดูดลูกค้านะครับ แล้วก็ใช้คำยังไงให้เป็นคำที่ keyword keyword ก็คือคำที่ลูกค้าค้นหาในเรื่องของสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็จะรู้วิธีต่างๆนะครับวิธีการว่าเราจะเอา keyword อะไรบ้างนะครับที่จะไปฝังไว้ในเพจนะครับแล้วก็การตั้งค่าต่างๆของเพจ รวมถึงเราจะมีสอนในเรื่องของการ ตั้งค่าโฆษณา นะครับในการลงกับ Facebook ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ สนใจนะครับในเรื่องของการลงโฆษณา Facebook เราก็จะมีสอนด้วยนะครับรวมถึง การ ตกแต่งรูปภาพ โดยใช้ Photoscape นะครับในการตกแต่งแล้วก็การกำหนดขนาด ของภาพนะครับว่า เราจะใช้ภาพขนาดเท่าไหร่ในการโพสต์เพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือคนที่สนใจนะครับหยุดนิ้วโป้งของเราได้นะครับ แล้วก็การ เอาตัวหนังสือตัวอักษรนะครับเข้าไป การตกแต่งนะครับจะใช้คำยังไงในการทำภาพโดยใช้ Photoscape นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเรามีเรียนเรื่องของการตัดต่อวิดีโอโดยใช้ตัวแอป KineMaster หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า KineMaster นะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับวิธีการก็คือเราจะ ทำยังไงให้วิดีโอดูน่าสนใจนะครับโดยเราจะมีการใส่เอฟเฟกต์หรือว่าการ ปรับเปลี่ยนสีต่างๆพื้นหลังหรือว่าตัวอักษรฟอนต์ต่างๆนะครับเราก็จะมีสอนวิธีการ ทำยังไง หรือวิธีการเอาภาพนะครับเป็นภาพนิ่งๆมาซ้อนกันนะครับทำให้ดูเป็นภาพเคลื่อนไหวดูน่าสนใจนะครับแม้แต่ในเรื่องของการ เอาวิดีโอมาตัดต่อนะครับวิดีโอเราอาจจะถ่าย ถ่ายมา เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็จะตัดต่อในส่วนนั้นออกแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นไปนะ เพิ่มให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึง การใส่เพลงนะครับเพลงแล้วก็ใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเราก็มีสอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านได้ความรู้มากมายแน่นอนนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดในเรื่องของ ธุรกิจ ที่ท่านมีอยู่ได้นะครับหรือ ท่านที่ยังไม่มีธุรกิจนะครับเราก็มีสินค้าให้ท่านทำ โฆษณาหรือว่าขายสินค้า เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มา เรียนรู้นะครับบางท่านอาจก็อาจจะมองหาในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆที่ว่าอยู่ว่าเขาสอนที่ไหนกันบ้างนะครับและก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัว Canvas Canvas นะครับเป็น เว็บไซต์เล็กๆมินิเว็บไซต์นะครับ ก็คือในของตัว Canvas ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนเว็บไซต์อย่างที่ว่าแต่ว่าเป็นมีขนาดเล็กแล้วก็ใน Canvas ก็จะมีรูปภาพมี รายละเอียดต่างๆที่ทำให้ดูน่าสนใจนะครับแล้วก็คนที่สนใจ ในเรื่องของ Canvas ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้ามาดูแล้วมันทำให้ลูกค้านะครับอินคล้อยตามไปกับเราแล้วก็ซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการ ที่เราเอา Canvas ไปลงนะครับได้ นะครับได้อย่างดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆถ้าท่านได้เข้ามาเรียนรู้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ กำลัง น่าสนใจนะครับท่านก็จะได้ในเรื่องของเรียนรู้ในเรื่องของ ไลน์ โอ เอ นะครับ ไลน์ โอ เอ ก็คือ ไลน์ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น ไลน์ ไลน์ แอด นะครับ ไลน์ แอด ก็จะ มันเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็น ไลน์ โอ เอ นะครับ ก็เราสามารถที่จะ ตั้งค่าในเรื่องของการ ใช้งาน ไลน์ นะครับ มันจะเป็นแยกกันกับ ไลน์ ที่เราใช้ทั่วไปนะครับเป็น ไลน์ เฉพาะเราสามารถที่จะตั้งเป็นร้านค้าของเราได้นะครับ ไลน์ ตัวนี้ก็จะเป็น แพ็กเกจฟรีก็จะมี ไอ ดี ให้เราด้วยนะครับ ไอ ดี ก็จะแรนดอมสุ่มเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับอาจจะมีตัวเลขผสมด้วยนะครับทำให้ ลูกค้าสามารถที่จะเอา ไอ ดี เราไปใส่ใน ในการค้นหาได้เลยนะครับเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นร้านค้าที่ใช้ติดต่อกับลูกค้านะครับที่เข้ามาสนใจในเรื่องของธุรกิจหรือว่าสินค้าของเรา ไลน์ โอ เอ นี้มันสามารถที่จะสร้างได้ไม่จำกัดนะครับถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าหลายตัวหรือว่ามีธุรกิจหลายอย่างเราก็สามารถที่จะ แยก นะครับได้เป็นสัดส่วนแล้วก็มีฟังก์ชัน ต่างๆนะครับที่ใช้งาน ได้อย่าง สุดยอดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวการตอบกลับอัตโนมัติในเรื่องของคนใหม่ที่ เพิ่มเข้ามาเพิ่มเพื่อนหรือว่าแอดเข้ามานะครับระบบก็จะส่งข้อมูลที่เราตั้งไว้นะครับเข้าไปหา คนคนนั้น โดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะอาจจะเราตั้งไว้มีรูปภาพมีข้อความมีเบอร์โทรหรือเรามีเว็บไซต์ด้วยก็ได้นะครับเราก็ใส่ข้อมูลไว้เมื่อมีคนเพิ่ม เพิ่มเพื่อน ในไลน์เข้ามานะครับมันก็จะเด้งกลับไปทำให้เรา ประหยัดเวลาและก็เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับในเรื่องของ ไลน์ โอ เอ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของบล็อกเชนนะครับเราก็ สอนนะครับสอนแล้วก็พวก เ, เงินสกุลต่างๆนะครับที่ใช้ในในการซื้อขายที่อาจจะเข้ามาแทนเงินสดก็ ก็ได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่จะ อัปเดต ข่าวสารต่างๆท่านก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสอนอย่างอื่นอีกมากมายเมื่อท่านผ่าน step หนึ่งแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับในเลเวลที่สูงขึ้นมาอีกเราก็จะมี เฟซบุ๊กกลุ่มต่างๆให้ท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมันเรียนรู้ไม่สิ้นสุดแน่นอนแต่ท่านก็จะได้เป็น ระดับระดับขึ้นไปว่า ในตอนแรกท่านอาจจะเรียนรู้ในเรื่องพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐาน พอพื้นฐานเสร็จท่านก็อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางสถาบันก็มีในเรื่องของการสอน เกี่ยวกับผู้ จะเป็นขั้นแรกก็คือเตรียมผู้บริหารนะครับเรามีเรียน เกี่ยวกับ การทำธุรกิจยังไงนะครับเป็นนักบริหารที่ดีนะครับโดยจะมีเรียนนะครับ หกเดือนนะครับสำหรับเตรียมผู้บริหารนะครับผมก็เป็น เตรียมผู้บริหารในรุ่นที่สิบสามนะครับแล้วก็เมื่อท่านจบหกเดือนแล้วนะครับในเลเวลที่สูงขึ้นไปอีกก็เกี่ยวกับ นักบริหารนะครับเราจะเรียนกันห้าปีนะครับเพราะว่าเรียนจบแล้ว ทุกท่านที่จบในระดับนี้ก็สามารถที่จะเกษียณได้ในในการทำงานนะครับ ผมก็เป็นคนที่รุ่นที่สามนะครับในในเรื่องของนักบริหารห้าปีนะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นโค้ชจิตอาสานะครับก่อนหน้านี้ที่จะก่อนที่จะมีโควิดระบาดนะครับก็สอนอยู่ที่มีนบุรีนะครับที่สถาบันสอนออนไลน์นะครับ ก็เป็นโค้ชหนึ่งเป็นหนึ่งในสี่ร้อยท่านนะครับที่ร่วมอสอนเป็นจิตอาสาให้ผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับอยู่ที่มีนบุรีนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ ไว้ใจได้นะครับในเรื่องของการ ความรู้ที่จะได้มาในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ อย่านิ่งนอนใจนะครับเพราะว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีและก็ ไอ ที มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของทุกท่าน นับตั้งแต่นี้ไป นะครับ นับตั้งแต่นี้ไป และก็ตลอดไปมันจะมี เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลานะครับท่านจะเห็นว่าง่ายๆนะครับ การไปธนาคารนะครับตอนนี้ มันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกือบจะสิ้นเชิงแล้วนะครับโดยเราทำ รายการหรือว่าเบิกถอนผ่าน มือถือหรือ แอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆได้แล้วนะครับโดย เราไม่จำเป็นไปที่ธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านอยู่ เจนไหนก็แล้วแต่นะครับเจน B เจน X เจน Y เจน Z นะครับ ตอนนี้ก็เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีพอๆกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่ยังนะครับพื้นฐานยังน้อยอยู่นะครับพื้นฐานยังไม่มีนะครับวัยไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ กับทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผ่านช่องทางที่มีอยู่หรือว่า ในเขตชลบุรีนะครับบางแสน หรือว่าแถวนอกรอบนอกระยองนะครับก็ สามารถที่จะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้า มาใน ไลน์หรือว่า ตัว มือถือก็ได้หรือว่าท่าน มีเวลามา แวะเวียนท่องเที่ยวแถวชายทะเลบางแสน นะครับก็แวะเวียนหรือว่าโทรมากริ้งกลางเข้ามาได้นะครับว่ามาแล้วก็ลองสอบถามดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับผมมาบอกมาเล่าอะไรท่านคิดดูก่อนนะครับว่ามันใช่หรือไม่นะครับมันจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ หลายท่านนะครับ เก่งในเรื่องของการเช็คตรวจสอบข้อมูลนะครับ ว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงมันมีอยู่จริงไหมนะครับก็ ก็ตรวจสอบเช็คกันดูก่อนนะครับว่ามันใช่อย่างที่ว่าหรือไม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาฝากมาคุยพบเจอกันแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย